สวัสดีนะครับผม ก็วันนี้นะครับมีเครื่องนะครับZT นะครับ ZT 140นะครับ ก็ มานำเสนอนะครับ คือตัวนี้ ก็ เอามาขายแล้วกันว่ากันง่ายๆดีกว่านะครับ ก็จะได้เครื่อง ไว้ย่ำนานะครับ ไว้สูบน้ำนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ 30,000ต้นๆนะครับ บอกราคาไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับก็เดี๋ยวจะให้ติดฟังเสียงให้ดูนะครับ นี่นะครับ ดูรอบๆนะครับ คือเครื่องตัวนี้ปอกลูกแหวนยังเดิมๆอยู่นะครับ ฝาข้างก็ยังโอเคอยู่นะครับ ก็มีผมเปลี่ยนลูกปั๊มหัวฉีดไปให้ใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับเราบอกไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับฝาหน้ายังกาวเดิมยังปิ้นอยู่เลยยังไม่เคยแกะนะครับ ฝาหน้านะครับ เพราะว่าถ้าเกิดแกะแล้วมันจะมีประเก็นนะครับรุ่นนี้นะครับอันนี้เป็นประเก็นที่ขาว ประกาวนะครับ ก็ <coughs> เดี๋ยวลองติดให้ดูอ่ะ ลองติดดิให้น้องเล็งหน่อย มันออสป่ะลองด้วยนะ เดี๋ยวค่อยโค้งไปก่อน นี่นะครับเสียงปั๊ม เกจแรงดันนะครับขึ้นแล้วนะครับนี่นะครับ อ่ะ อันนี้แท่นมันจะดังหน่อยนะครับ เหยียบแท่นไว้ก่อนเหยียบแท่นไว้ เดี๋ยวให้ดูรอบเดินเบานะครับ นี่นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับเบาสนิทได้นะครับ เครื่องตัวนี้นะครับคือยังไม่กินน้ำมันเครื่องนะครับคืออะไรทุกอย่างปกติหมด นะครับ ดูไฟหน้าติดไหม นี่ครับไฟหน้านะครับ นี่ครับปิดเปิดได้นะไฟหน้านะครับ รุ่นนี้เป็นฝา เป็นถังพลาสติกนะครับรุ่นนี้นะครับ จะเป็นZTรุ่นแรกๆนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับคือน้ำเนื้ออะไรโอเคไม่มีกินไม่มีดันนะครับ นี่นะครับ นี่เครื่องมันเขย่านะครับ นี่นะครับไปดูสภาพโดยรวมนะครับ ก็ตัวนี้นะครับเพิ่งได้มานะครับก็คือดูสังเกตนะครับควันไม่มีไหลท่อเลยนะครับ นี่นะครับ ปกตินี่ถ้าเครื่องมันหลวมนะครับหรือว่า ปั๊มหัวฉีดไม่ดีนะครับควันมันก็จะไหลนะครับมันจะไหลมากไหลน้อยอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ถ้ามีเป็นนิดๆนะครับคือปกตินะครับ แต่นี่แทบไม่มีเลยนะครับ นี่นะครับ คืออากาศช่วงเช้านะครับติดง่ายนะครับหมุนเบานะครับ คือสาเหตุที่เจ้าของเขามาขายนี่นะครับคือว่า เขาบอกว่ามันหมุนหนักนะครับ คืออาการหมุนหนักเนี่ยนะครับรถนะครับมันสามารถตั้งตรงนี้ได้นี่นะครับ เนี่ยนะครับอันนี้ผมเปิดตั้งให้ใหม่นะครับคือให้มันหมุนเบานะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ทุกอย่างก็โอเคนะครับ พวก ปั๊มหัวฉีดเนี่ยผมเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับอันนี้ผมรับประกันให้6 เดือนเลยนะครับปั๊มหัวฉีดนะครับ ถ้ามีปัญหาก็ ทักมาได้เลยนะครับเปลี่ยนให้ฟรีนะครับ ถ้าปั๊มหัวฉีดมีปัญหานะครับ แต่เครื่องนี่โหรับประกันเลยนะครับ ความสดนะครับ ถือว่าโอเคนะครับระดับนี้นะครับราคาประมาณ30,000 กว่าบาทนะครับ30,000ต้นๆนะครับประมาณนี้นะครับ คือแท่นจะดังหน่อยนี่นะครับ แท่นล่างเลยนะครับ แต่เครื่องมันเงียบนะครับ ก็ ถ้าใครอยากได้ก็ทักเข้ามาเลยนะครับเพราะว่า ดูแล้วมันไวนะครับพวกนี้มันจะไปแป๊บเดียวนะครับเครื่องนะครับ บางทีผมลงไม่เกิน2 วันนะครับเต็มที่เลยนะครับ ก็มีลูกค้าจัดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัว RT 140นะครับ กำลังก็โอเคนะครับ จากที่ผมเทสเมื่อวานแล้วนะคือรอบต่ำรอบอะไรนี่สู้ทุกอย่างเลยนะครับ แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าตัวนี้นะครับสปริงกวนาสปริงวาล์วไม่มีนะครับคือเครื่องเดิมจริงๆนะครับ ไม่มีไล่ข้างไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับตัวนี้นะครับ เนี่ยนะครับ นี่นะครับมันดับไฟได้นะครับปกติทุกอย่าง นะครับ อ่ะโอเคนะครับก็ ถ้าใครสนใจก็ ทักมาเบอร์นี้นะครับ 087 312 7989 นะครับ แล้วก็ ฝากอีกอย่างหนึ่งนะครับคือตอนนี้นะครับผมทำเพจ Facebook ด้วยนะครับตอนนี้นะครับก็ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับคือชื่อก็สมคิด นาดอนเหมือนเดิมนะครับ ฝากกันเพื่อนกดติดตามให้หน่อยนะครับเพราะว่าเพิ่งจะเปิดเพจใหม่นะครับ อ่ะโอเคนะครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็เดี๋ยว ก็ฝากเครื่องไว้ตัวหนึ่งนะครับถ้าเกิดใครสนใจก็ทักเข้ามาเลยนะครับ อยากจะให้ส่งหรือว่าอยากจะวิ่งมาเองก็ตามสะดวกนะครับ อ่ะโอเคนะครับก็ ยังไงก็ฝาก เพื่อนๆหน่อยนะครับก็เบอร์โทรนะครับ 087 312 7989 นะครับ เบอร์นี้นะครับเบอร์เดียวเลยนะครับผม โอเคนะครับสวัสดีครับผม